นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ด้านฝั่งของอ่า ริมแม่น้ำวัง แถวอ่าสะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปีที่วัดเกาะนะคะ ตอนนี้น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกภาครัฐทุกภาคส่วน ที่ผู้เกี่ยวข้อง ก็ได้ เข้ามาทำการช่วยเหลือและดูแล แล้วนะคะ อันนี้ต่อเนื่องจากที่แจ๋มดได้เข้าไปดู ถ่ายตรงที่เขื่อนยางเขื่อนพับที่ แม่น้ำวังมานะคะ นี่นะคะ บ้านเรือนพี่น้องที่อยู่ริมแม่น้ำวัง ตอนนี้เข้าไปในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้คนก็ ทุกภาคส่วนทุก ผู้เกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน พร้อมใจกันเข้ามาดูสถานการณ์และก็พร้อมความช่วยเหลือแล้วนะคะพี่น้อง ก็เตรียมเรือมาสแตนบายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างในหรือว่าขอได้รับขอความช่วยเหลือหรือลำบากมีเรือมาสแตนบายรอรับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่างร่วมแรงร่วมใจกันทุกภาคทุกหน่วยงานแล้วนะคะพี่น้องสถานการณ์น้ำท่วมริม ฝั่งแม่น้ำวัง ตรงนี้เป็นสะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะ แถวหน้าวัดเกาะที่นี่นะคะ
ยายยายลำพังนี่ได้แล้วมั้งบ้านแกยังแข็งแรงอยู่เนาะชั้นสอง อ่าจะตัวอ่ายายจันฟองออกมาแล้ว อ่าผู้ชายแกเมื่อเช้าเห็นขายของอยู่ตลาดอยู่ ไม่รู้แก
นี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ อ่าลุ่มน้ำชุมชนตรงนี้น้ำเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะเข้าไปถึงจนชั้นล่าง ยังไม่ถึงบริเวณชั้นสองนะคะ ตอนนี้เข้าบริเวณชั้นล่างอยู่นะคะ ของในหมู่บ้านนะคะ ดูเลยนะคะพี่น้อง ตอนนี้สถานการณ์ น้ำท่วมนะคะ ตรงสะพานรัตนโกสินทร์หมู่บ้าน แม่น้ำวังที่นี่นะคะ ดูทุกภาคส่วน ดูบริเวณโดยรอบแล้วนะคะ หน่วยงานแต่ละที่ก็ เข้ามาดูแลและเตรียมสถานการณ์แล้วนะคะพี่น้อง เจ้าหน้าที่ก็พยายามกระทุ้งเอาเศษขยะอะไรออกไปนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดนะคะ เขาพยายามเอาเศษขยะออกนะคะ พี่น้อง เพราะมันติดอยู่นะคะ ไม่งั้นมันจะดัน ถ้าไม่ออกมันจะติดขึ้นเยอะๆ แล้วก็น้ำจะมา ตอนนี้น้ำทะลักมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็กั้นแล้วนะคะ เขตแดงห้ามเข้าห้ามออก ในหมู่บ้านนั้นก็ทยอยนั่นนะคะ ขนของออกจากเป็นออกจากบ้านเป็นที่เรียบร้อยกันหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทางหน่วยงานช่วยกันทุกภาคส่วนเลยนะคะ พยายามดึงเอาไม้เอาเศษไม้ออกตรงบริเวณใต้สะพานออกนะคะ พี่น้อง ไม่งั้นน้ำมา เพราะว่าตอนนี้เขาก็ปล่อยน้ำมาเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องช่วยกันนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้ก็คือสะพานอ่าแถววัดเกาะสะพานรัตนโกสินทร์นะคะ พี่น้องทุกภาคส่วน กำลังช่วยกันนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันเลยนะคะ พี่น้องตอนนี้ บันทึกไว้เลยนะคะ พี่น้อง ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ดูกระแสน้ำนะคะ ไหลแรงมากๆเลยนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันพยายาม งัดนะคะ เศษไม้เศษขยะ กั้นเชือกแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ห้ามข้ามห้ามผ่านแล้วนะคะ ตรงนี้น่าจะประมาณเกือบยี่สิบกว่าครัวเรือนนะคะ ตรงนี้นะคะ
ครับนัด เออโกโกส่งไปบางส่วนแล้วครับผมจะส่งมาส่วนหนึ่งนะโกส่งไปส่วนแล้ว ครับครับ ได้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 ไฟฟ้าไฟฟ้าเดี๋ยว
นี่นะคะพี่น้องดูสถานการณ์นะคะ อันตรายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อันตรายที่สุดเลยค่ะ ณ เวลานี้นะคะ โอ้ แย่มากๆเลยนะคะ สถานการณ์ณตอนนี้ เข้าทุกหมด ของพื้นที่แล้วนะคะ เข้าหมดทุกพื้นที่แล้วนะคะ รถยกเรือสแตนบายพร้อมเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ณ ตอนนี้ ดูกระแสน้ำนะคะ ไหลเชี่ยวไหลแรงเลยนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ พยายามดึงลาก มีเศษขยะ มีเศษขอนไม้นะคะ พยายามติดตรงคอสะพานใต้สะพานเลยนะคะ ทุกภาคส่วนกำลังช่วยเหลือกันนะคะ นี่ค่ะ ขอนไม้ลอยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาพยายามติดอยู่ก็ต้องงัดออกนะคะ นะคะ ดูกระแสน้ำไหลแรงและไหลเชี่ยวมาก พี่น้องเอ้ย อุทกภัยครั้งนี้สาหัสสากัน ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า สปทส ภาครัฐ ทุกที่ได้มากันแล้วนะคะ นู่นนะคะพี่น้อง จะมดเศร้าใจมากๆเลยนะคะตอนนี้ นู่นนะคะ เรือ ได้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างในนู้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นู่นค่ะ ระหว่างที่ถ่ายอยู่นี่นะคะนู่นนะเมฆฝนก็ดำทะมึนมาทุกคนกำลังทำงานแข่งกับเวลากันนะคะ
น้องมันขึ้นต้องขึ้นเลยยาย เออดูรูปที่แม่ส่งให้ดูอ่ะ
ขึ้นไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ขึ้นไปหมดเรียบร้อยแล้ว
แกกะว่าจะ
นู่นนะคะพี่น้อง ตอนนี้อ่า ผู้ที่ไปเอาเรือเข้าไป อ่า เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ติดอยู่ในบ้านนะคะ ทยอยขนกันออกมาแล้วนะคะพี่น้อง นี่คือผู้ประสบภัย ลุ่มแม่น้ำวังนะคะแถวสะพานอ่ารัตนโกสินทร์สองร้อยปีแถวอ่าสะพานน้อยข้ามวัดเกาะที่นี่นะคะ ภาคทุก อ่าพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ข้างในคะเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปให้การรับการช่วยเหลือนะคะ ให้ใครที่ประสงค์ที่จะออกมาก็ออกมาเลยนะคะ ทุกภาครัฐ หน่วยงานแม้แต่ผู้นำชุมชนนะคะ ใครได้รับความเดือดร้อนก็แจ้งไปเขาจะได้นำพาออกมานะคะ เอาละค่ะ แจ๋มก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ